มันคือหนาคือโกลเด้นแต่วะ
สวัสดีครับออเดอร์ร่องดีได้ประเสริฐศรีนะฮะก่อนเดินทางไปศรีสะเกษขอบคุณเจ้าภาพนะครับ อุ้ยใครบอกว่านี่เจ้าภาพนะฮะ
มันบ่ใหญ่เลยมันว่าเลยออกมาเรียงมันบ่ใหญ่เห็นปะ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
ไปหน่อย
อะไรเขากินข้าวกันอยู่พี่อุ้ย
กินเสร็จยังอ่ะกินเสร็จยัง
เขาก็จะมีส่วนตัวบ้าง
อะไรกินไม่ได้
กินเสร็จยัง
เนี่ยถ่ายตลอดเลย ไม่รู้เวลาเลย
มันกินมาได้
ดี
ไม่ ไม่เห็น
อะไรเนี่ยนี่แซมบ่นอะไรนั่นหนีหนาเนี่ย ขึ้นขึ้นบนรถอย่าอย่าคุยโทรศัพท์นะ
อะไร เสียงใครเนี่ย
กินไม่ได้กินไม่ได้
เก็บบ่นบ้าง
กินเรื่องมาได้
กินข้าวไม่ใช่กินข้าวกับแฟนครับ
เออเนี่ยเหรอ
ใช่กินข้าวสวีทกันสองคน
อ๋อโอเค
อย่านะอย่านะอย่านะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ หายไปแล้วเหรอ
สวัสดีครับ ฝากช่องฝากช่องแซมชนะชัยระเบิด
แหม
Official ด้วยนะครับแม่ๆครับ
ถ้าฝากช่องเต๋าน้ำนะครับผม
ไปติดตาม ขอไปติดตามไม่ได้ไม่ได้ครับช่องอย่าลืมนะครับ
ครับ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 
ช่องแซมชนะชัยระเบิด
ครับ
Official ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมกดให้เบิ้ง
ครับ ครับต่อต่อนะครับ
เอาพี่เต๋าคนเมืองหลายแต่ว่าฝากเมืองเนาะ
นะครับ
เออ
คนเบิ่งเลยดีแม่ๆครับ ครับ
แหมเบิ้งสิกินเขา
โอ้รู้แล้วจะทำคอนเทนต์อะไรต้องถ่ายพี่เต๋าแล้วดังพอพี่เต๋าแล้วดัง
แมน
แม่นเพราะว่าเสียงกลองไอ้ใส่ลำโพงใส่ไมค์เกินดัง
ทายเอาแต่ปีเตาครับแล้ว
อร่อยดีนะ
ช่องนี้ครับ
อร่อย
ช่องนี้ครับ
นะ
แม่แม่ๆครับฝากให้ด้วยครับ
อะไร
เด้อช่องแซมชนะชัยละเมิน Official ครับขอไปกดติดตามให้ด้วยครับ
แซมชัยชนะ
โอ้โห คลิปนี้โปรโมทแซมโดยเฉพาะเลยครับ
พอแล้ว
ครับเอาพี่ก็คุย
ได้ไม่ได้เบื้องเบื้องเบื้องกินเขาโอ้ย
พี่คุยผมถ่ายพี่อยู่ เนี่ยผมถ่ายพี่ มันก็ติด อันนี้มันก็ติดมานิดนึง
บ้านพี่อะไรนะ ไปพักบ้านพี่อะไรนะ
อย่าลืมเอาไปกดติดตามให้ผมได้ไหมเด้อครับเด้อแซมชนะชัยละเมิน
พี่เดีย
มือซิกเฮ้ย
Official ครับ มือแซกมือแซก
แซกแซกอู้ย
มึนจังวะพี่เดียบอ
เอา
อะไรเนี่ย
กว่า
ถือโทรศัพท์บอกแล้ว
เต็มที่เลยอยากทำอะไรกินอะไรก็ทำได้เลย
แหมมันไม่ได้ มันไม่ได้
เราไปซื้อกับข้าวที่ไหน
ไม่
ห้อยวัด
อ๋อที่บ้านขายรถที่บ้านขายรถกับข้าว
เอ๊ะเบิ้งเบิ้ง
ที่บ้านขายรถกับข้าว
ว่าอะไรอยู่บนกิน
มันหิวจัด หิวแอบรักป่ารักภูเขาแล้วก็รักหมาด้วย
เฮ้ย
น่ารักอ่ะน้องเต๋าอ่ะ
รับป่ารับป่าแล้วภูเขาคืออะไรเหรอคืออะไรเหรอ
ไม่รู้เห็นเขาพูดกัน
รักอะไรเหรอไม่รู้เรื่องอ่ะ
เอ๊ะมีจุ๊บหมาด้วยจุ๊บหมาแล้วก็มากินต่อ
อืม
เบบีเดี๋ยววะหนอไส้ไหม
ได้ได้ได้
เสร็จแล้วเหรอ อยากเขาพูด
เต่าเขาซื้อน้ำมาฝากเต่าแล้วแหละพี่เขาพี่ซื้อน้ำเต่าฝากเต่าเลยเต่า
เนี่ยเฮาไอายเป็นกลายเป็นหมาหัวเนาเลยเป็นใจมีเต่ามาเนี่ย
เอาแล้วของมานะล่ะ
แต่ก่อน
ก็นี่ไงก็ซื้อให้แล้วไง
แต่ก่อนนี้เผื่อเซียมตลอด
หรืออะไร
ซื้อมาม่า
ทีนี้อะไรก็ไม่ดีอะไม่ดีสักอย่างตอนเนี้ย
เอ อลืมลืมลืม
เนี่ย ดูสิเขาหาว่าเราไม่ซื้ออะไรให้มานะเขาซื้อ
เดี๋ยวนี้ก็อะไรก็ไม่ดีสักอย่างหรอกด่าเดี๋ยวก็ด่าเรา กินข้าวบุญก็เขาด่า สั่งข้าวเวนก็ด่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีแต่
ก็กินข้าวอยู่ก็คุยโทรศัพท์อ่ะ
ก็คุยไปด้วยก็มันมีเวลาว่างแค่นั้น
กินไม่ได้กินไม่ได้ แล้วทำข้าวแบบว่าเลอะโต๊ะพื้นเขาน่ะ
มันปิ้นอ่ะ
กระจัดกระจายไปหมดเลย
พี่ผมฝากนะครับ
ฮะ มาไม่ได้ขึ้นดิขอบคุณนะครับที่ให้ทิปวันนี้พี่ไม่ได้ทิปเลย
อุ้ย
ยิ้มอย่างเสียยิ้มอย่างเลยมัน
ไปก็ได้
ล้างหน้าก่อนเลยล้างหน้า
ขอบคุณน้องเต๋ามากนะครับ
ไม่ใช่หนูหนู
เอาเช็ดได้ก็ได้ร้อน
แต่เนี่ยมันมันไม่มันมีอะไร
ฝากครับ
ฝากบอก
ฝากครับฝากไว้เป็นหนึ่ง
เออไป
เออมาเอาเลยนะ
เอ้ยอะไรอะไรอะไรอยากอะไรขึ้นมามามันชื่อหยังน้อง
ว้าว
มีตังค์
อ่า
มีตังค์
มีตังค์
มีตัง มีตังหนึ่งหมาไงสัวพี่
มีตังค์อันนี้ล่ะเต๋าเต๋า
อุ้ยทำหอนได้นะนะ
อยู่นั่งเหรอ
มันหิวน้ำวะมันหิวน้ำมันหิวน้ำเอาน้ำมากิน
มานี่มานี่ อ่า
เอาเอาถือไว้ไอไปหาขนมหวาน
อุ้ยหมายไงแต่
ยอดไปไปหาขนมหวานเป็นมั้งเดี๋ยว
โอ้โห
ฝากก่อน
ได้ที่แหละนะ
สี่นาทีไปหาขนม
ก็ตัดกรอบตัดกรอบตัว
เขาตัดเองดอกกินเลยแล้วลูก
น้ำมันไปเล่นน้ำมัน
ฮะ
พื้นน้ำมันไง
มานี่ลูกมานี่
อ่ะถือไว้
มันอยู่บนย่องนี่
เดี๋ยวผมไปหาขนมหวานก่อนมั้ง
มาเออเออเออ
นี่มาเล่นทิ้งเลยอ่ะสลัดทิ้งเลยอะไรอะไร
ดัง
คิดมาเลยแล้วคิดหอดมาน่ะพี่
บ้านเอาเลี้ยงหมานั่งสองตัว
ตรวจต้องดองที่จังเถอะแล้วตรวจ
หมาอะไรนะเต๋อ
มาปอมปอมถึงที่ว่าว่า
ของเต๋าเลย แต่ยายเลี้ยงใช่ไหม
อ่ะ
เอาเตาเพื่อสิเมื่อบ้านเมื่อไหร่
โอ้ยกลับมาที่สอง
อ๋อ
เป็นคนขอนแก่นเหรอ
ก็ก็มานะบอกว่าจะไปอะไรนะลองแก่ง
เอ้า อะไรสิบสี่นี่ก็อยู่ขอนแก่นนั่นบอก
อยู่คนละฝากเลย
เป็นคนจังหวัด เป็นคนอำเภออะไร
อำเภอเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
ตีกลองเป็นอายุอะไร
ตีเป็น ใช่เขามาตีเป็นบ่ได้เออมักตีตั้งแต่ปสาม
มีกองอยู่โรงเรียนนี่เหรอ หรือว่ามีกองอยู่บ้าน
ต้องอยู่บ้าง
พ่อแม่ซื้อไว้ให้
ตาซื้อให้ก่อนเสีย
ลักกี้ซุกี้อ่ะ
ตอนปหก
อ๋อ ตาซื้อไว้ให้ ตั้งแต่ปหก
นั่นแหละก่อนเสีย
แล้วก็ชอบ
ไม่ผมชอบตั้งแต่ปสามแล้ว
อืม
แล้วแกก็เห็นไงเนี่ยเอ้ย
บอกเขาบอกว่า เขาบอกพี่อย่างนี้นะว่า ถ้าพี่ออสถ่ายคลิปน่ะผมจะไม่พูดเลยเรื่องประวัติของผมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้งั้นเขาไม่เขาไม่ชอบ
ไปไหนแล้ว
แต่นี่หมายว่า คุยกับกันเองไง
เองนี่แหละไม่รู้
คือน้องทำไมถึงชอบน้องก็คือน้องมี story แบบที่ทำให้เราประทับใจเหมือนกับเหมือนน้องมาน่าน่ะเหมือนเหมือนกันเลย
น้องมานันก็อยากบอกความทุกข์ความอยากแต่ก่อนผู้ใดฟังหรอก
ใช่ใช่
ว่าผมเป็นไม่นี่บ่บอกได้ว่าจะของเดือดร้อนนะ
ใช่ ใช่
บ่บอกได้ว่าไปบอกคนได้ว่าความเดือดร้อน
คือรัก คือถ้ารักแล้วก็น้องนิสัยดีอ่ะเออเนี่ยพี่ถึงรักไงรักรัก
เฮ็ดจังไดเป็น
รัก
ปกติเฮาแหล้ว
ตอน
ถึง
ตอนมสองอ่ะ ผมนั่งรถบัสกับน้องสองคน มือเบส
อืม
ก็จะไปหาของหวานเจ๊ไป
จะไปหาของหวานอย่างคือเด็ก
ไปงานนี่แหละ
เหรอนั่งรถบัสคือหมายความว่า
ก็นั่งรถบัสเนี่ย
ใช่
บกตเนี่ย
ไปงาน
อืม
ไปทำงาน
ก็ชอบดูหุ้นตัวนั้น
ไปงานดนตรีเนี่ยแหละ
เหรอ
กัดไม่ได้ มันกัดไม่ได้ โอ้ย
เขาจ้างเท่าไหร่
ไม่ได้ไปเล่นท่าพาไปเอาประสบการณ์
มานี่ มานี่
อ๋อ
เนี่ย ก็ร้องไม่ได้ค่าตัวนะแบบประสบการณ์
นะ
อืมเหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนกันเลยว่ะ
บ่มีคนจ้างก็อยากไป
อืม
แต่อยากลอง
ว่ามีคนจ้างคนบอกให้ไปเอาประสบการณ์เบิ่ง
คือเรื่องของมานา story มานาพี่รู้หมดเลย
ไปเบิ่งได้จังได
พี่รู้รู้แต่ไม่ได้รู้ลึกนะรู้นอกนอก
ถ้าลูกลึกจะเสียหาย
ใช่
ขยะปะเนาะขยะปะ yes
ใช่
หัวหน้าบอกว่าวันนี้ไปซ้อมนะ ผมก็เหมารถตุ๊กๆไป ไปถึงหัวหน้าไม่อยู่
อืม เหรอ
ผมก็นอนรออยู่สำนักงานจนถึงห้าโมงเย็น
อืม
นะไปบ้าน
โอ้ยว่าอยากว่าว่าจะของจะของกันนี่คือกัน
ซึ้งนะ เออเออโอ้ย story น้องดีมากนะท่านถึงน้องจะ น้องจะถึงน้องจะเกถึงน้องจะ เล่นยาบ้าจะงุนยังไงเขาก็โอ้ยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น น้องก็คือน้องน้องไอ้เต่าเนี่ยมันนิน้องนิสัยดีดีมาก
ไป มันก็งึ้งงงักแล้วเนี่ยแค่นี้มันจะเล่นมันกันจะอยู่ได้เลยเนี่ย
ดีดีมากก็คือแล้วก็
ไอเห็นในเตะบ่เห็นผมบ่ไอเห็นในเตะบ่เห็นผมบ่ไอไอฟัง
ว่า ไป
เดี๋ยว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 
ไปเลยไปน้องนุ่งบ่
แมนเอาเอาให้
คลิปบ่
เป็น
แมน
ในคลิปบ่ได้นี่
ไอแล้วเลย
ว่าอะไร
ไม่ได้ยินเจ้า
เนี่ยคือคือมีซื้อน้องมานะอีหยังก่อ
อ๋อข่าวของคุณมานะ
อ๋อ
ไอแล้วกล่องนะสู้หนาแล้ว
ทำไมไม่มีแฮชแท็กมานะบ้าง
วันนี้วันเด็กแค่หาน้องมาน่ะ
แล้วลองแฮชดูเนี่ยเราจะขึ้นล้าน
ขึ้นไหน
ไอ้แท็กอยู่ในมือขึ้นบ่
ฮะ
คนมึงสามคนบ่
ไม่รู้เพื่อนไม่ได้เบิ่งมานะเป็นบ้านแพงกันปะแม่นปะ
แมน
เอามา
TikTok เราดังเด้อไอ้
ไป
นี่
ไปเลย
เอา
เรา
ไอ้เตานี่แม่
รักน้องทั้งสองนะครับ รักน้องมาก
ซุปมาซุปได้
เป็นยังคือประทายตัวน้องมานะลองบ้าง
รัก
เพลงน้องมานะบ่มีลิขสิทธิ์นะ แต่ละเพลงจะหยิบเพลงไม่ลิขสิทธิ์มาลอง เพราะอะไรรู้ไหมเผื่อยูทูบเบอร์
เออเอาคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ รักน้องทั้งสองนะครับ ส่วนคนข้างหลังไม่รักนะครับ
อ๋อ ไม่รักเราเลย
เออก็ก็เด็กมันอ้อๆไงอ้อๆโอ๊ย
ผมกำลังอยู่บ่หรอก
แต่ก่อนก็แค่นี้แหละ
คิดถึงคิดถึงใครที่ว่าตอนนี้คิดถึงยูโรอ่ะโอ๊ย
เดี๋ยวอีก
ฮะ
แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ฮะ ปวดหัวไอ้หัวไปกับแม่
โอ้ยอย่าพูดออกกล้องดิแค่นี้นะครับ น้องยูโรน่ารักแต่ฉบับเด็กๆฉบับ
ร้องไห้ไปกับแม่เลยปวดหัวได้กอดเราทั้งคืน
จ้าก่อนพี่ทั้งคืนอ่ะ อุ้ยพอแค่นี้เลยครับสวัสดีครับ